สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiiz Channel วันนี้นะคะก็พบกับจัดอีกแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงแต่งตัวตามสั่งค่ะ วันนี้นะคะจะเป็น EP ที่ต่อจาก EP ที่แล้วนะ นั่นก็คือ EP ที่แล้วเนี่ยเราแต่งตัวตัวละครผู้หญิงใช่ไหมใส่เสื้อคอเต่าสีขาว วันนี้เราจะมาดูตัวละครผู้ชายบ้างนะคะ ว่าถ้าใส่เสื้อคอเต่าสีขาวแล้ว จะใส่กับกางเกงอะไรแล้ว match บ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่กันค่ะว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของตัวละครชายกันบ้างนะคะทุกคน วันนี้เน้นหลักๆก็คือเราจะมาหาชุดที่มัน
Who wants to go for a run?
My bullet is worse than my
match นะคะกับเสื้อคอเต่าขาวของเรานั่นเองนะคะทรงผมยอดฮิตก็น่าจะไม่พ้นแอนนี้มั้งทุกคนใช่ปะอ่ะนี่คอเต่าขาวผู้ชายนะคะทำไมของผู้ชายใส่แล้วมันดูติ่ม ผู้ชายใส่แล้วมันดูติ่มจังวะอ่ะทรงผมที่เขาชอบใส่กันนะอันนี้จริงๆทรงผมผู้ชายก็มีหลายทรงนะคะที่ชอบใส่กางเกงของผู้ชายที่ยอดฮิตยอดฮิตกางเกงยอดฮิตตัวแรกที่นึกปุ๊บว่าอยากลองใส่เลยกางเกงตัวไหน สีขาวกางเกงสีขาวอันนี้หนูมองว่าเข้าหรือไม่เข้าเข้าก็โหวตไม่เข้าก็โหวตค่ะเอาโหวตมาใน Nimo TV เนี่ยโหวตจะเสร็จแล้วนะใน Nimo TV เนี่ยโหวตว่ามันเข้ากันเว้ย 85% โหวตว่าไม่เข้านะคะทั้งหมด 13% ส่วนใน YouTube ไหน YouTube เนี่ยโหวตว่าเข้านะคะ 87% ไม่เข้า 13% ส่วนใน Fanpage ของเรายังไม่ได้โหวตให้เขาโหวตแป๊บหนึ่งทุกคนลืมเปิดโหวตใน Fanpage นะคะโหวตว่าเข้านะทั้งหมด 83% ไม่เข้านะคะ 17% สรุปแล้วตัวนี้เอาไปเลย3เขียว ได้นะคะถือว่าเข้านั่นเองนะคะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปที่วัยรุ่นตัวละครชายของเราเนี่ยชอบใส่นะคะไหนตัวไหนอีกไหนโหวตมาดิพิมพ์มาดิหัวแมลงสาบมึงจะพิมพ์หัวแมลงสาบเพื่อไอ้น้องเขาเลือกกางเกงมาเลือกหัวดูตาม้าตาเรือหน่อยดิ กางเกงตัวไหนต่อคะสำหรับผู้ชายยากุซ่าพี่ว่ายากุซ่าน่าจะได้อยู่มั้งปีกนกฟ้าหนูว่าได้ไหมไหนๆก็มาถึงปีกนกฟ้าแล้วอะเราโหวตปีกนกฟ้าก่อนไหมคือผู้ชายอะเหมือนจะชุดเยอะนะเราโหวตปีกนกฟ้าก่อนปะเข้าไม่เข้าเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกางเกงยอดฮิตแกอยู่ละเราจะปิดโหวตไปพร้อมๆกันเลยนะคะใน YouTube เฮ้ยมึงไม่ไฟแดงสักอันเลยเหรอมึงเขียวทุกอันเลยเหรอ YouTube ฮะ YouTube บอกว่าเข้านะ 63% แต่ใน Nimo TV เนี่ยบอกว่าไม่เข้านะคะ 56% แต่ว่าเข้าเพียงแค่ 32% เนาะส่วนใน Fanpage นะคะมองว่าเข้าแค่ 61% นะถือว่าอันนี้ก็ยังมีคนที่คิดว่าไม่เข้าเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะไม่ได้กินขาดเนาะก็คือ2แดงนั่นเองนะจ๊ะเลดไลท์พี่ว่าผ่านไปเลยดีกว่าพี่ว่ามันไม่ได้ในสายตาพี่มองว่ามันไม่ได้ใครเห็นด้วยกับพี่บ้างมันบ่ได้อ่ะมันบ่เข้าอ่ะ อันนี้ปีกนกแดง นกแดงเข้าหรือไม่เข้า ใน YouTube เนี่ยเลือกว่าเข้าทั้งหมดนะคะ 62% ค่ะ ส่วนใน Fanpage นะคะเลือกว่าเข้า 59 อุ้ยใน Fanpage นี่ 50-50% เลยเหรอ อัตราส่วนใน Fanpage นี่คือแบบ 50 เท่าไหร่เองวะเนี่ย ห่างกันแค่นิดเดียวเองอะใน Fanpage เหรอมองว่าเข้านะคะ 61% ไม่เข้า 37% นะคะ สรุปแล้วทั้ง 3 ช่องทางนะคะโหวตว่าไอเนี่ยมันเข้านะ มันเข้าอยู่นะคะอ๋อนี่ไงยากุซ่า ยากุซ่าผู้ชายเข้าไหมไอคนที่พิมพ์ไม่เข้าฉันเห็นเลยทุกตัวเลยไม่เข้าเลยถอดกางเกงเลยไหมน้องฮะถอดกางเกงเลยไหมถ้าใส่แล้วไม่เข้าสักอย่างเองถอดเลยไม่ต้องใส่ใน Nimo ทีโอ้โห ใน Nimo TV หนูโหวต 92% นะคะว่ากางเกงยากุซ่าเนี่ยเข้าสุดๆเลยนะคะโคตรจะเข้าเลย ส่วนใน YouTube เนี่ย 85% ค่ะเยอะสุดๆไปเลย ส่วนใน Fanpage ไหนขอดูใน Fanpage โอ้ใน Fanpage 89% ถือว่าเยอะมากนะคะ ใน Fanpage นี่อัตราส่วน100ต่อ10อะ150ต่อ20อะโดยประมาณนะ match มาก match กันสุดๆ แล้วก็มันมีกางเกงตัวไหนอีกที่ตัวละครผู้ชายชอบใส่อ๋อกางเกงชุดนอนใช่ไหมชอบใส่กางเกงชุดนอนกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูว่ามันเข้าหรือเปล่าหนูหาไม่เจออ่ะพี่หาไม่เจอหนูแป๊บนึงนะอ๋อนี่ไง แปลกๆไหมอะ แปลกมันแปลกแปลกๆอะแปลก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 ๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งที่หนูชอบใส่กันนะคะก็คือกางเกง อันนี้ปะใช่ตัวนี้ปะกางเกงสีดำพี่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่าอะ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้กางเกงอะไรอะ <laughs> กางเกงรัดตูดทุกคนกางเกงรัดตูดของผู้ชายอุ้ยฟิตเปรี้ยเลยอะเซตไหนวะเนี่ยชื่อเซตอะไรอะ <laughs> ทำไมเปิดแล้วมาเจออะนี่ไม่ work ครับกางเกงพี่ตูนสีขาวหน่อยครับกางเกงพี่ตูนสีขาวเราโหวตไปแล้วนี่ครับน้องๆครับมันมีกางเกงสีดำอีกตัวหนึ่งอะพี่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่เราชอบใส่เป็นกางเกงแต่งงานผู้ชายปะนะสีดำอะตัวนี้เปล่าตัวนี้เข้าปะกางเกงที่หนูชอบใส่กันเข้ามาพี่ว่าไม่ค่อยเข้าอะไม่เข้า ไม่คือของผู้ชายก็สรุปที่เข้านะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะคะที่เราพูดไปเนาะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ารอบนี้นี่แต่งตัวตามสั่งนะคะเราไม่ได้แบบแต่งตัวให้แบบว่าตามสั่งไปเลยนะคือเราอะแค่ต้องการ mix and match ชุดนะคะให้เข้ากับนะคะเสื้อคอเต่าสีขาวตัวนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เพราะว่าเสื้อคอเต่าสีดำเนี่ยมันแบบว่ามันติดกระแสมากเลยสำหรับชาวฟรีฟายเป็นเสื้อที่อีกหนึ่งตัวนะคะที่ฮิตตลอดกาลเลยนะที่แบบเวลาแต่งตัวตามสั่งมาทีไรเนี่ยก็จะมีคนแบบชอบ ใส่นะคะ
I'm the leader of the pack.
แต่งตัวตามสั่งต้องมีคอเต่ามาตลอดเลยของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนาะแล้วรอบนี้คอเต่ามันมีสีใหม่มาก็คือสีขาวนั่นเองรอบนี้เราก็เลยลองมา mix and match ดูนะคะว่าสีขาวเนี่ยใส่กับกางเกงตัวไหนนะคะแล้วดูตึงดูเข้าดู match ดูดีนะคะดูเท่นั่นเองเนาะส่วนทรงผมเนี่ยพี่ว่ามันก็ปรับไปตามเรื่อยๆได้นะ ทรงผมมันก็อยู่ที่หน้าตาของคนอยู่ดีอะนึกออกปะแต่ว่าสีเสื้อผ้ามันก็ต้องแบบต้องแมทช์กันนิดนึงก็ส่วนรองเท้าก็จะเป็นเท้ายอดฮิตนะคะที่ชอบใส่กัน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะชอบใส่รองเท้าแตะกับตีนเปล่าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใส่เป็นตีนหมีนั่นเองนะคะ ทรงผมนี่พี่ว่าใส่อันไหนก็คือกัน ไม่เชื่อก็เดี๋ยวลองดูอะสมมุติว่าใส่หัวบาวันใช่ไหมที่ชอบใส่กันอะอันนี้อะ ไม่ได้ไม่รอดอันนี้ไม่รอด ไหนวะ อะอันนี้ เนี่ยมันก็พอได้เห็นไหมมันก็พอได้มันก็พอเข้าอยู่มันก็พอจะหล่ออยู่เห็นปะ
I'm the leader of the pack.
ตาม นั้น สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการทำคลิปของเจ้าจิงนี้ก็อย่าลืมตามเข้ามานะคะใน Nimo TV แล้วก็อย่าลืมเข้ามารับชม stream กันด้วยนะคะ ปกติแล้วเวลาทำกิจกรรมอย่างเงี้ยจะ stream อยู่ทั้งหมด 3 ช่องทางนะ Fanpage YouTube แล้วก็ใน Nimo นะคะ แต่ว่าอยากให้ตามมาใน Nimo กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้จะย้ายไป stream ใน Nimo TV นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยกันโหวตนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ